มาพูดถึง เรื่องนะครับผม พูดถึงเรื่อง ประเภทบอน นะครับ แบบไหน ปลูก แล้ว เขาจะมีไข่ ดีกว่า นะครับ ปลูกแบบไหน ที่ทำให้เขามีไข่เยอะได้เยอะๆนะครับ ผมหนุ่มเกษตรมี แนวทางดีๆนะครับ มีแนวคิดดีๆนะครับ ที่หนุ่มเกษตร ได้ทำมานะครับ ได้ทดสอบหรือได้สังเกตมานะครับ ผมที่เราเลี้ยงกันอยู่ในสวน นะครับ ส่วนใหญ่หนุ่มเกษตรก็สังเกตดู นะครับ บอนหูช้างด่างเหลือง หรือว่าบอนกระดาษ ด่างขาว นะครับ หูช้างด่างเหลืองนะครับ บอนชนิดต่างๆ ที่เป็นอะโลคาเซีย นะครับ ที่เป็น ไม้ ที่มี พวกไข่นะครับ อยู่ใต้ดินอยู่ใต้พวกระบบ รากเขานะครับ ผม เราควรปลูกแบบไหนนะครับ ที่จะให้เขามีไข่เยอะๆให้เราได้เก็บ เอาไว้เพาะชำ มาในคลิปนี้นะมาพูดถึงนะครับ ผม ว่าเราจะปลูกใส่เนื้อดิน หรือว่าปลูกตามธรรมชาตินะครับ ตามเนื้อดินร่วนซุยตามดินร่วนธรรมดา นะครับ กับดินที่เราปรุง ให้โปร่งที่ว่าใส่มะพร้าวสับ ใส่เครื่องปลูกที่เรา ผสมผสานปรุงแต่งนะครับ แล้วก็ใส่กระถางใหญ่ๆหรือ วงท่อนะครับ ผมวงท่อ หรือนำไปปลูกตามดินนะครับ อันไหนดีกว่า หนุ่มเกษตรมี แนวคิดนะครับ ผมที่ ปลูกยังไงให้มีไข่เยอะนะครับ คือในลักษณะพวกหูช้าง หรือบอนกระดาษ นะครับ พวกอะโลคาเซียเนี่ย ถ้าเราปรุงดิน ปลูกใส่เนื้อดิน เนี่ยหนุ่มเกษตรนะครับจะเก็บ2 เดือน หรือ1 เดือน2 เดือนนะครับก็เก็บ หรือว่าแทงหน่อตามข้างบ่อยๆนะครับผม เนี่ยขายไปรู้ไปกี่ชุดแล้วก็ยังเหลือ เหมือนเดิมมาดูฝั่งนี้ก็เหมือนเดิม นะครับ นี่ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลือง นะครับ ที่หนุ่มเกษตร ได้ทำมานะครับได้ขยายไว้ อันไหนมันดีกว่านะครับอันไหนที่มันได้ไข่ดีกว่าดกกว่าไข่ดกไข่ดี นะครับก็นำมาแชร์ ข้อมูลความรู้เล็กๆน้อยๆกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่กำลังเพาะเลี้ยงอโลคาเซียนะครับบอนหูช้างด่างเหลืองด่างขาว หรืออโลคาเซียชนิดต่างๆนะครับบอนกระดาษด่างขาว นะครับที่เราหวังอยากจะได้ไข่เยอะๆนะครับเราควรที่จะปลูกเลี้ยงยังไง ปลูกเลี้ยงลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ไม้เขาสมบูรณ์ แข็งแรงแล้วก็โตไว พวกบอนหูช้าง แล้วก็กระดาษด่างขาวนะครับเป็นไม้ที่โตไวเลี้ยงง่ายโตไวแต่ถ้าอาการที่มันงองแงขึ้นมา หรือใบเปื่อยราก เปื่อย นะครับผมค่อนข้างที่จะแก้ยากมือใหม่บางทีไม่รู้นะครับก็แก้ไม่ได้เลยเปื่อยเน่า เสียไปง่ายๆนะครับผมดังนั้น ควรระมัดระวังนะครับพวก แบคทีเรียแล้วก็พวกแมลง อยู่ใต้ใบ พวกไรแดงนะครับไรแดงอยู่ใต้ใบพยายามเช็คตลอดถ้าไม่มียาตัวไหนก็สามารถ ใช้ซันไลผสมน้ำนะครับผมน้ำ3 ส่วนหรือ4 ส่วนนะครับซันไล1 ส่วน ฉีด อาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ใต้ใบแล้วก็บนใบ แล้วก็ตรงก้านลำต้นนะครับผม มันจะช่วยให้พวก ไร ตัวเล็กๆแมลงมุมตัวเล็กๆนะครับที่มันอยู่ตามใต้ใบเนี่ย นะครับส่วนมากอะโลคาเซียโคโลคาเซียนะครับผมจะเจอพวกไรแดงๆนะครับผม ไรแดงๆยังไงเดี๋ยวหนุ่มเกษตรให้ดูมีหรือเปล่าเพราะว่าหนุ่มเกษตรเพิ่งฉีดไป มันจะทำให้ใบเสียหายเนี่ยใบเสียใบมันเนี่ย อาการใบมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับหนุ่มเกษตรก็เพิ่งฉีดไปหายแล้วนะครับผมไม่มีแล้ว หมดแล้วนะครับ จะให้ดูยังไง เนี่ยรอยเก่านะครับยังมีอยู่ จะทำให้ใบเสียหายเลยนะ ใบเสียหายนะครับผม ใบเสียหาย เนี่ย มันจะเกาะติดตามใต้ใบ เราใช้ซันไล น้ำ4 ส่วนหรือ3 ส่วนซันไล1 ส่วนนะครับผสมน้ำแล้วก็นำฟอกกี้เราเนี่ยนะครับมาฉีด ขยันฉีดอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งฉีดป้องกัน นะครับกันไว้ดีกว่านะครับผมถ้าเผื่อมันมีปัญหาอะไรมันแก้ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบดินปลูก ลุงเกษตรจะใช้อะไรนะครับผมมะพร้าวสับ แช่น้ำก่อนพี่เพื่อน มะพร้าวสับ ดินทรายก่อสร้างหรือมูลไส้เดือนก็ได้ ลุงเกษตรชอบ ใช้ดินทรายก่อสร้าง นะครับมะพร้าวสับดินทรายก่อสร้างพีทมอสแล้วก็เพอร์ไลท์ ใบก้ามปูมีใส่ใบมะขาม หมักมีใส่ เปลือกสนใส่ได้ไหมไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ นะครับเพราะเรามีมะพร้าวสับมีอะไรอยู่แล้วหินภูเขาไฟใส่ได้ไหมที่จริงไม่จำเป็นนะครับหรือจะใส่ก็ได้แต่หนุ่มเกษตรไม่ใส่ เนี่ยก็งดงามเหมือนเดิมพี่ๆเพื่อน เนี่ยใส่มูลไส้เดือนใส่พีทมอสนะครับมะพร้าวสับดินทรายเพอร์ไลท์ หรือปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับมูลวัวมูลอะไรก็สามารถใส่ได้ตามอัตราส่วนนะครับ นี่คือ ดินปลูกนะครับผมดังนั้น เรามาพูดถึง การ เพาะขยาย พวกไข่นะครับเราอยากได้ไข่เยอะๆเราอยากได้ไข่เยอะๆก็ ใช้วงท่อพี่ๆเพื่อนวงท่อหรือกระถางใหญ่ๆเราจะพาไปดูกระถางใหญ่ๆนะครับผม กระถางในลักษณะแบบนี้ นะครับความใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่นะ20 30 นิ้ว30 20 30หรือ45นิ้วหรือประมาณ20กว่านิ้วขึ้นไปนะตามไซส์ตามขนาดนะครับตามขนาดของไม้แล้วกัน นะครับการปรุงดินยังไง ดินสูตรนี้นะครับที่หนุ่มเกษตรใช้อยู่ตลอดเวลา ตัวไหนอะดินสูตรดินไปไหนหมด นะครับนี่แหละที่หนุ่มเกษตรแนะนำไปนั่นแหละครับผม ใช้สูตรดินนี้ พอเราใช้สูตรดินนี้ไปนะครับ พวกระบบรากเขาจะเดินดี การ เดินดีระบบรากนะครับเดินดี รากฝอยรากอะไรนะครับ มันจะ ดินมันจะโปร่งนะครับผมดินจะโปร่งแล้วจะทำให้พวก ไข่ นะครับไข่เขาจะสามารถ ออกได้ไว มันจะต่างจากพวกดินธรรมดา เห็นบางคนนะครับปลูกใส่ดิน ล้วนๆเลยดิน เด็บดินล้วน อย่างเดียวเลย ถามว่า บอนเขาจะโตไหมเขาโตดีนะครับผมแต่ระบบพวกระบบรากเขาจะ อยู่ในดินเนี่ยมันแน่นเกินไป พวกไข่พวกอะไรเขาจะค่อนข้างที่จะออกช้า ต้นแม่ต้นโตต้นใหญ่ แต่ลูก พวกไข่พวกอะไรเขาจะออกช้า แต่ถ้าในลักษณะอย่างเงี้ย นะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ปลูกใส่กระถางใหญ่อย่างนี้นะครับผม ถ้าแบบนี้ หนุ่มเกษตรเพิ่งเอาไข่เข้าไปเนาะเพิ่งแยกไข่แยกอะไรไปนะครับผม เนี่ยสดสมบูรณ์สวยงามเหมือนเดิม รออีกประมาณสักเดือนหนึ่ง เพิ่งขุดไปประมาณ เดือนที่แล้วนะครับผมเดือนที่แล้ว เดี๋ยวต้องรอ หน่อยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ดินประมาณนี้ ดินทราย นะครับดินทรายเพอร์ไลท์มะพร้าวสับ มูลวัวหรือปุ๋ยหมักธรรมชาติ มีใบก้ามปูมีอะไรก็ใส่เข้าไป นะครับ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้พวกระบบรากนะครับเขาจะเดินดีเดินดีพวกไข่พวกอะไรเขาก็จะมาไว ถ้าไม้เรา มัน สมบูรณ์ไวนะครับพวกระบบรากเขาก็จะมาไว ในระยะเวลา ในการออกไข่นะครับ ไม้ถ้าเราเก็บไข่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณ4เดือนขึ้นไป 3-4 เดือนขึ้นไปกว่าไม้เราจะ ตั้งสภาพได้กว่าไม้เราจะฟื้นสภาพได้นะครับผม ต้อง4เดือนขึ้นไป นะครับแล้วพวกหน่อพวกอะไรเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับบางทีเขาจะขึ้นหน่อ ตามข้างต้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องนับ เราไปนับไข่ ต้องไข่ถ้าจะมีไข่แบบเต็มร้อยเต็มที่ก็คือ4เดือนขึ้นไปนะครับผม ดังนั้นก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อน การเจริญเติบโตก็สวยนะครับเราก็ต้องหาวงท่ออะไรก็ได้นะครับผมใช้ดินโปร่ง แต่ถ้าไปปลูกตาม เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะพาไปดูที่ ปลูกลงดินนะครับถ้าปลูกลงดินควรทำยังไง เห็นไหมตัวนี้ หนุ่มเกษตรว่าจะแบ่งนะครับผมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ายังไง นะครับสู้ราคาได้หนุ่มเกษตรจะแบ่งนะครับผมต้นนี้สวยงามมากเป็นแม่พันธุ์ แบบเทพๆได้เลย เดี๋ยวจะพาไปดู ถ้าเราปลูกลงดินนะครับเรา ต้องผสมดิน ก่อนที่จะปลูก นะครับผมก่อนที่จะปลูก เพราะว่า พวกระบบไข่พวกระบบรากนะครับพวกระบบรากถ้ารากมาดีนะครับไข่ก็มาไว รากเดินดีไข่ก็มาไว นะครับถ้าปลูกใส่ดินโคลนดิน ร่วนธรรมดาก็คือ ต้นไม้โตนะครับต้นแม่เขาโตใบสวยใบใหญ่แต่ไม่มีไข่มี เก็บไข่ได้แค่4 5 6 ใบ นะครับมันก็ไม่คุ้ม เพราะว่าไม่คุ้มเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไป รื้อนะครับผมไปรื้อนี่ก็คือ จะทำให้ตัวแม่เขาต้องโทรมอยู่แล้วเพราะว่าเราไป กระทบกระเทือนนะครับผมไปโดนพวกระบบรากเขานะครับระบบรากเขาก็ เสียหายแล้วก็จะทำให้พวก ใบ พวกอะไรนะครับผมช็อกได้นะครับผมดังนั้นก็ควรระมัดระวัง นะครับถ้าท่านไหนอยากจะเลี้ยงเอาไข่เนาะนะครับวิธีแนวทางเล็กๆน้อยๆที่หนุ่มเกษตรนะครับได้ทำมา ก็จะพาไปดูที่นู่นที่สวนหนุ่มเกษตรที่หนุ่มเกษตรไป ปลูกลงดินนะครับ พอมาดูในสวนป่าเรา นะครับ ที่เราปลูก ทิ้งไว้นะครับเนี่ย ที่จริงแล้วนะพี่เพื่อน ถ้าปลูกในลักษณะที่ธรรมชาติแบบนี้นะครับผมเราต้องดู เราต้องปรุงดินใหม่ นะครับปรุงดินแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน่อใหม่ขึ้นแล้วนะครับผมถ้าหน่อ ตามมันขึ้นตามตาตามหน่อนะครับเป็น ตาด้าน ลำต้นเขานะครับตรงต้นตรงโคนเขานะครับผมตัวนี้ไม่ด่าง ไม่ด่างก็เก็บไว้นะครับผมจากแม่ด่างเนาะ คือ ส่วนดินหนุ่มเกษตรนะครับ ด้านล่างนะด้านล่างหนุ่มเกษตรจะปรุงดิน นะครับปรุงดินพวก มูลวัว นะครับมะพร้าวสับ แล้วก็ พิษมอส ปรุงใส่ดินเนี่ยดินร่วนซุยธรรมดานะครับผมปรุงคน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 นะครับขุดหลุมแล้วก็ปรุง เอาดินปรุงเราเทใส่นะครับปรุง ด้านล่างแล้วก็ค่อยเอาไม้เรา ที่เราจะปลูกลงนะครับผม พอลงเสร็จนะครับเราก็สามารถเอา ดินร่วนซุยธรรมดาปกคลุมอยู่หน้าเป็นพื้นหน้าดินนะครับผม แต่ด้านล่างนะครับ ดินเราจะโปร่ง ร่วนซุย พวกระบบรากนะครับผมเดินดี ไข่เขาก็จะมาไว นะครับ เห็นไหม ถ้าลักษณะแบบนี้ต้นโตแล้วนะครับผมโตมากโตมาก แต่ถามว่าด่างมันจัดไหม หนุ่มเกษตรแยกนะแยกปลูกนะครับผมมันก็มีด่างสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ เนี่ยร่องรอยเกษตรที่ปลูกไว้นะครับผมเราจะเอาหน้าดินธรรมดาเอาดินธรรมดามาทำเป็นหน้าดินแต่ด้านล่างนะครับด้านล่างหนุ่มเกษตรจะ ใช้ ดินปรุงนี่แหละนะครับปรุงก่อนปรุงให้โปร่งร่วนซุย พวกไข่พวกอะไรเขาจึงจะ ได้ไวนะครับผมแล้วก็ไม้เราสมบูรณ์พวกระบบรากเดินดี นะครับแต่ถ้าเราปลูกใส่ดินธรรมดาดินเปล่าๆธรรมดาโดยที่เราไม่ได้ปรุงดินก่อนที่จะนำมาปลูกเนี่ย มันจะ ไม้เราจะ โต นะครับผมแต่ พวกระบบรากนะครับผมมันก็จะเดินค่อนข้างลำบากแล้วพวกไข่เนี่ย ที่เขาจะรีบมาตามระบบรากอะไรนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะออกมายากนะครับผม ดังนั้น ปลูกใส่พวกดินปลูกมะพร้าวสับตามวงเห็นไหม ที่เพื่อนๆเราสังเกตเขาจะปลูกตามวงท่อนะครับผม ถ้าปลูกในลักษณะงั้นไข่เขาจะมาไว นะครับเพราะ ดินเขาจะโปร่งพวกระบบรากเขาจะ เดินดีแล้วพวกไข่พวกอะไรเขาจะออกไว นะครับไข่เขาจะ ออกมาเร็วนะครับผมออกมาเร็ว เนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าเรามาปลูกอย่างนี้บางทีต้นไม้มันเยอะนะครับผมดูดน้ำเลี้ยงกันด้วยหนุ่มเกษตรกะว่าจะ ขุดขึ้นมานะครับผมใส่วงท่อ แล้วปรุงดินใหม่นะครับใส่มะพร้าวสับ มูลไส้เดือนนะครับหรือดินบนตามเขาตามอะไรที่มันปุ๋ยที่มันมีแบบ ใบไม้มันหมักหมมนะครับผสมดิน นะครับมะพร้าวสับ แล้วก็อะไรนะมูลวัวปุ๋ยคอกเราธรรมดาก็ได้นะครับผม มีทราย ใส่เล็กน้อย พิษมอสนะครับอันไหนที่มันมีสารอาหารเราใส่ลงไปเลย ไม้เขาจะได้สมบูรณ์แล้วการออกไข่มันจะไวกว่านะครับผม นี่คือ เหตุผลนะครับผมถ้า เราปลูกลงดินเราก็ต้อง ปรุงดินก่อนที่จะปลูกนะครับโปร่งทำให้โปร่ง ไข่เขาจะมาไว แต่ถ้าปลูกใส่ดินร่วนซุยธรรมดาเลยเนี่ยไข่เขาจะออกช้าแต่ไม้เขาก็โต แต่ไข่เขาจะออกช้านะครับผมดังนั้น เราเลือกเอานะครับก็คือเหตุผล ที่หนุ่มเกษตรออกมาในคลิปนี้นะครับผมถ้าพี่เพื่อนอยากจะให้ไข่เขาออกมาเร็วมาไวนะครับผม เราต้องปรุงดิน ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ สวยมากนะครับนี่คือแม่พันธุ์ ที่หนุ่มเกษตรได้คัดไว้นะครับผมเก็บไข่ 2-3 ชุดแล้วนะครับผม ก็คือนี่แหละถ้าเราจะปลูกในใส่ดินปลูกก็จะประมาณนี้นะครับปรุงดินก่อน ปรุงดินให้โปร่ง นะครับแล้วก็ ขุดหลุมลึกๆหน่อย นะครับแล้วก็ใช้ มะพร้าวสับพิษมอส ดินร่วนซุยผสมกัน มูลวัวนะครับคลุกเคล้าแล้วก็นำ แม่พันธุ์เรามาปลูกนะครับผม รับรองว่าพวกระบบไข่เขาจะดีมาก โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะก็พยายามที่จะพูดให้รู้เรื่องนะครับผม ก็กราบขออภัยด้วยถ้า พี่เพื่อนนะครับไม่ค่อยที่จะรู้เห็นไหม บอนกระดาษ มันจะถ้าปลูกใส่เนื้อดินเปล่าๆนะครับผมโตช้ามากยังไม่โตเลย ไม่สู้ที่เราปรุงดินนะครับปลูกใส่กระถาง เนี่ยตัวนี้ วิธีการปลูก เราต้องปลูกให้สูงกว่าพื้นดินนะครับต้องให้เป็นเนินเนินเห็นไหมเป็นเนินพอเวลาฝนตกเวลาฝนตกเวลาอะไรนะครับผม น้ำจะได้ไม่ต้องขัง เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยก็คือมะพร้าวสับ ดินปลูกหนองเศษนะครับผมพวกไข่พวกหน่อเขาจะออกมาไวมาก สำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันนะครับปลูกบอน นะครับวิธีการปลูกบอนทำให้ไข่เยอะนะครับเราก็ต้อง ดูนะครับผมปลูกใส่กระถางปลูกใส่วงท่อ จะดีกว่าเยอะ นะครับปลูกธรรมชาติบางที ไข่ออกนะครับไข่ออกมาช้ามาก ปลูกต้นโตแล้วขุดไข่ได้แค่5ใบ6ใบนะครับไม่คุ้มเสียเวลาเรานะครับผมเสียแนะนำสรุปคลิปก็คือ อยากจะให้ปลูกใส่กระถางใหญ่ๆหรือวงท่อนะครับ การขุดรื้อก็ง่าย ไข่ก็เยอะนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ